เปิดราคางัวท้องประจำวันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ดครับผม งัวแม่นี่ท้องเจ็ดเดือนนะครับท้องเจ็ดเดือน ท้ายสูงร้อยยี่สิบห้า เปิดราคาไว้หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยบาทครับ ราคานี่ส่งฟรีให้ร้อยกิโลครับ แม่นี่ครับ ท้องที่สองท้องเจ็ดเดือนท้องแก่แล้วครับ เป็นงัวสีจำปาครับผมติดโบสครบเครื่องนะครับขอบตาดำขอบหูดำ เครื่องดำหางเลิก หนังหนาอ่างดีครับ พิกัดกัตการพืชผลบ้านดอนงัวครับจังหวัดอุบลราชธานีครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า สาม สอง เก้าครับโทรมาพูดมาคุยกันได้ครับ ตรวจท้องวันนี้วันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ดครับผม ผลเป็นยังไงครับคุณหมอ
ท้องร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ประมาณเจ็ดเดือนอู้ตัวใหญ่เด้อ
เจ็ดเดือนเลยเนาะ
ประมาณเจ็ดเดือนหัวกะโหลก
อ๋อครับครับ
ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว
อ๋อท้องแก่เด้อครับ